ตามมาเลย ในวันนี้จะพาเที่ยวงานวัดห้วยรอบอำเภอหนองขยางจังหวัดอุทัยธานี เมื่อมาถึงแล้วก็กราบไหว้สักการะขอพรหลวงพ่อปรังที่วิหารพระอุปกิจธรรมสาร หลังจากนั้นชมนิทรรศการชีวประวัติของพระอุปกิจธรรมสารหรือหลวงพ่อปัง ที่ชาวบ้านห้วยรอบเคารพนับถือ หลังจากนั้นมาร่วมบุญเสี่ยงโชค กับการตักไข่มัจฉาพาโชค ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานประจำปีทุกๆปี และอีกหนึ่งไฮไลท์นั่นคือการแข่งขันเปตอง มีทีมเข้าร่วมแข่งขันมากกว่า 50 ทีม และบรรยากาศภายในงานมาพร้อมกับลิเกคณะลิเกตลกหัวล้านสุขเกษมลิเกดังจากนครสวรรค์และหนังกลางแปลงเทียบชั้นเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์และสนามเด็กเล่นที่ฮอตเทียบชั้นฮาร์เบอร์แลนด์ในเซ็นทรัลนครสวรรค์มาพร้อมตลาดนัดเสื้อผ้าของเล่น ของกินของใช้มากมาย อุ้ยไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม ขอไปหาของกินที่มันแซ่บๆยั่วๆแบบนี้แหละไปนั่งดูลิเกดีกว่า อร่อย จ้า